สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากนักวางแผนการเงิน CFP ที่มีประสบการณ์นะครับ ทั้งเรื่องของการเป็นวิทยากรแล้วก็การทำงานจริงๆนะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังและคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เรียนเชิญอาจารย์เธียรทยะ ฌอสกุลนะครับ หรือว่าอาจารย์บุ๊กนะครับ สวัสดีครับอาจารย์บุ๊กครับ
สวัสดีครับพี่จ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็อาจจะขออนุญาตเรียกบุ๊กนะครับ พอดีรู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
ยินดีครับ <laughs>
ก็จะได้คุยกันได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะนะครับ
ได้เลย ครับผม
หลายๆคนก็อาจจะเจอบุ๊กบนสื่อนะครับ หรือว่าอาจจะเคยมาเรียนครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตนิดนึงครับบุ๊กครับว่าต้องถามถึง background ด้วยนะฮะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้นะฮะ
อืม
เราต้องมี background ยังไงต้องเรียนทางด้านการเงินมาหรือเปล่า บุ๊กลองเล่าทุกท่านฟังนะครับ
โอเคได้ครับก็ก่อนอื่นก็เล่าที่มาที่ไปแบบนี้ครับคือเริ่มแรกเลยผมมาจบเกี่ยวกับบัญชีครับเป็นบัญชีธรรมศาสตร์เนาะสายบัญชีโดยตรง
อืม โอเค
อ่าและแน่นอนครับทุกคนที่จบบัญชีออกมาก็จะอยากจะเป็น auditor อ่าเหมือนผู้ตรวจสอบบัญชีครับในใน
โอเคครับ
Big Four แห่งหนึ่ง ครับผมก็เข้าไปทำงานได้สักพักปรากฏว่าทำไปเรื่อยๆรู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ทางครับยังไม่ใช่ทาง
อืม
อ่าเพราะด้วยความที่ว่าเราดูหุ้นตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เราแบบชอบในการลงทุนชอบเรื่อง investment นะครับเราก็แบบเอ้ยไปหางานที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่ได้ใกล้ชิดกับการลงทุนเพิ่มขึ้น
อืมอืม อืม
นะครับผมก็
ขอถามแทรกนิดนึงครับ
ได้
บัญชีกับเรื่องการลงทุนนี่มันมันคนละแนวกันเนาะบางคนอาจจะเผื่อน้องๆเขาดูอยู่ว่ามัน ต่างกันเยอะไหมครับมันอะไรที่มันทำให้แตกต่างกันครับ
อ่า โอเคครับเอ่อในมุมของบัญชีครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนแค่เรื่องของงบกิจการ
<laughs> แค่นั้นเอง
อ่าและกิจการก็จะมี financial statement ต่างๆนะ
โอเค
งบดุลงบกำไรขาดทุนเนาะ
โอเค
ซึ่งมันก็ใช้ดูหุ้นได้อ่าเป็นพื้นฐานที่ดี
อือฮึอือฮึเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งครับอืม
ครับแต่ว่าสุดท้าย นะฮะ ใช่ใช่สุดท้ายแล้วการการเรื่องหุ้นมันมีอีกหลายปัจจัยครับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ เราก็เลยขยับไป
นะครับก็เลย
investment
อ่าครับ
ตรงนี้มันขยับยังไงครับมันเปลี่ยนยากไหมครับเปลี่ยนทางตรงนี้
โอเคช่วงนั้นช่วงนั้นก็มีหางานครับก็เลยได้เป็นงาน วงการธนาคารอ่าเป็นธนาคารข้ามชาติแห่งหนึ่งครับก็ตอนนั้นไปเป็น
ครับ
custodian อยู่หลังบ้านนะครับก็รับรับฝากหลักทรัพย์ดูแล
โอเค
เอ็น เอ วี กองทุน
ตอบโจทย์หรือยังครับอันนั้น
<laughs> ครับ ก็ยังไม่ค่อยครับยังไม่ค่อยแต่แต่ว่าได้เก็บความรู้เรื่องหลักทรัพย์มาเยอะขึ้น
โอเค อ่า
อ่าเราได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะก็ก็เลยมีมีโอกาสได้ขยายไปทำงานที่บลจ
โอเค
นะครับทำงานบลจก็จะเป็นฝั่งคนส่งคำสั่งและแทนที่จะเป็นคนรับคำสั่ง custodian จะรับคำสั่ง
ครับ แต่ยังอยู่หลังบ้านอยู่นะ
อ่าใช่ครับใช่ครับอ่าออกแนว
ใช่ไหม
Fund Operation
<laughs> โอเคโอเคครับอ่าแล้วยังไงครับตรงนั้นชอบไหมครับ
ใช่ครับ เออก็ อ่าพอพออยู่บลจครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เห็นมากขึ้นเวลา
อืม
fund manager เขาสั่งซื้อสั่งลงทุนเราคิดตามว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเขาตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีไปสอบ cert ที่เกี่ยวข้อง license ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แนะนำเนาะ
อืม
ไอ ซี ครับหรือ ซีซ่าอ่าสมัยนั้นเป็นซีซ่า
ครับ ครับ
ก็ได้ได้เห็นความรู้เรื่องการจัดพอร์ตแล้วก็เอ่อการลงทุนเยอะขึ้นครับเป็น background ที่ที่อันเนี้ยคิดว่าเป็นความรู้ที่มีมาก่อนเข้าสู่อาชีพนี้
อื ม ก็น่าจะมีคนสงสัยว่า เอาล่ะ เข้าใจแหละว่าบุ๊กเองเนี่ยมาจากฝั่งการเงินบัญชีลงทุนเนี่ย แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นฝั่งหลังบ้านนิดนึงนะครับ คำว่าหลังบ้านความหมายคืออาจจะต้องแนววิเคราะห์หน่อย แนวแนวจัดการ อาจจะไม่ค่อยได้เจอคนหรือลูกค้าเยอะเท่าไหร่ แล้วอะไรเป็นจุดพลิกผันฮะ ที่ทำให้เรามาอยู่ฝั่งที่จะต้องดีลกับลูกค้า
อืมโอ้เป็นคำถามที่ดีครับโอ้ชอบมากงั้นผมเล่าเหตุการณ์เอ่อจุดเปลี่ยนแล้วกันเป็นจุด trigger เนาะก็คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่อาจารย์คิวสวงพิเชษฐ์
อืมอืม โอเค
อ่าสนิทกันสนิทกันตอนเรียนมหาลัยครับก็ก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วก็
โอเค เป็นเพื่อนกันละนะครับ โอเค
อ่าตอน Big Four ก็ทำงานที่เดียวกัน
โอเค
<laughs> ครับแล้วก็แล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับปรากฏว่าเขาเขาเอาไปโพสต์โซเชียลว่าแบบเปิดสำนักงานเป็นเจ้าของ
โอเค
อ่าผมก็เลยเฮ้ยสำนักงานอยู่สาทรใกล้ๆที่ทำงานผมผมก็เอ้ยอยากจะไปเยี่ยมหน่อยไปนั่งคุยหน่อยว่านึกยังไงเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเปิดบริษัท
โอเค อืม
นะครับพอปรากฏว่าคุยไปคุยมาอ่าอาจารย์คิวก็ก็เล่าเรื่องการวางแผนให้ฟังว่ามันเกี่ยวกับอะไรผมก็เริ่มเห็นคุณค่าในเนื้องาน
อืม โอเค
แล้วมันว้าวครับตอนนั้นมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต่อยอดไปช่วยคนได้เยอะ
โอเค โอเค
นะครับแล้วก็มีมีเรื่องความรู้การลงทุนอยู่แล้วส่วนตัวนะครับก็เลยแบบเอ้ยน่าจะน่าจะต่อยอดกันได้ดี
อืม อือฮึ อือฮึ
อ่าจริงๆแล้ววางแผนการเงินมันก็ไม่ได้แค่วางแผนเรื่องเงินนะนะครับมันวางแผนชีวิตมากกว่าผมมองแบบนั้นอ่า
ครับ ครับ ครับ
ก็เคยมองว่าเป็นเรื่องคนรวย ต้องมีตังค์ก่อนถึงวางแผนได้แต่แท้จริงแล้วครับยิ่งไม่มีตังค์ครับยิ่งต้องวางแผน
อืม อือฮึ อื
<laughs> นะก่อนจะสายเกินไป
ม ณ โมเมนต์นั้น บุ๊กเองก็เหมือนเป็นคนที่เอาหลักการวางแผนมาใช้กับตัวเองก่อนถูกต้องไหมครับ
อ่าแน่นอนครับลูกค้าคนแรกก็คือต้องเป็นตัวเรา
โอเค
<laughs> จัดแผนให้ใครไม่ได้เลยถ้าตัวเองไม่มีแผนที่ดี
โอเค โอเค
<laughs> ไป
วันนี้เป็นเป็นแนวคิดที่
สุด
ที่สำคัญเลยเนาะ เอามาใช้กับตัวเองใช่ไหมครับ
ครับก็ลองจัดแผนตัวเองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับหลายๆเรื่องที่เอ่อเรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์
ครับ อืม อือฮึ
นะก็เลยอยากจะส่งต่อเรื่องเนี้ยไปบอกลูกค้า จากหลังบ้านก็เลยกระโดดมาเป็นหน้าบ้านเพราะว่าเราอยากจะให้ประโยชน์ให้กับลูกค้าได้มากกว่าให้ประโยชน์บริษัท
โอเค โอเค โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เป็นธรรมชาติเลยเนาะ ใช่ไหมครับ ว่าเราเห็นอันนี้มีประโยชน์ แล้วก็เริ่มไปส่งต่อ อาจจะถามเผื่อผู้ฟังว่า
จริงครับ
มันยากไหมจากการที่เริ่มทำให้ตัวเอง แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่แล้วนะ ต้องไปสื่อสารให้คนอื่นแล้วนะ <chuckles> นะครับ มันมีความท้าทายหรือว่าความ เอ่อ ที่เป็นอุปสรรคอะไรบ้างตรงส่วนนั้นครับ
อ่า ความยากในการเอ่อสื่อสารให้คนอื่นนะครับจริงๆช่วงแรกๆผมเชื่อว่าไม่ว่างานอะไรมันยากหมด
อืม อืม
อ่าสตาร์ทมาปุ๊บทุกคนต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจ
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะมีพื้นฐานหรือไม่มีเนาะเวลาเปลี่ยนงานกันทีนึงก็ยากทุกครั้งแต่มันจะยากช่วงแรกๆเพราะครั้งถัดๆไปมันจะเริ่มซ้ำๆซ้ำๆ
โอเค
<chuckles> เอาเข้าเจ้าของกิจการเป็นแบบนึงพนักงานเงินเดือนแบบนึงอ่ะแก้หนี้แบบนึงอ่ะมันจะเริ่มซ้ำๆครับคลังความรู้เราจะช่วยตรงนั้นได้
<chuckles> ครับ ครับอืมก็ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามบุ๊กว่าพอดีคนที่ฟังอยู่อาจจะบอกว่าบุ๊กมี background ที่ก็หลายๆอย่างมาประกอบกันเนี่ยนะครับ คนที่จะมาทำตรงนี้ครับ
อืม
สรุปแล้วกันนะ เอาแบบที่บุ๊กนึกออกว่า เขาควรจะต้องมีคุณสมบัติยังไงหรอ ที่จะมาถึงแบบนี้ได้ ทำได้ งานที่จะไปวางแผนการเงินลูกค้าได้นะครับ
อ่า โอเคครับผมคิดว่าเอ่อ มันคล้ายๆกับงานงานเซลล์ทั่วๆไปที่ที่เราอาจจะต้องมีความอดทน
อืม โอเค
<chuckles> ลูกค้ามีหลากหลายมากครับคุยกับคนเป็นเป็นอะไรที่ยากที่สุดในเนื้องานของทุกสิ่ง
<chuckles> โอเค
<chuckles> อันหนึ่งคือหนึ่งคือเรื่องความอดทนนะครับอ่ามี
อืม
service mind ที่ดี
อืม
อยากจะให้คนนั้นได้ประโยชน์จริงๆอ่าเราก็เลยต้องมีสิ่งนี้ครับถ้ามีสิ่งนี้
อืม
lead นำสองสิ่งเนี้ยมันก็จะนำไปสู่ผลที่ทุกอย่างจะตามมาครับอย่างอื่นความรู้ไม่มีหาได้
ครับ
นะครับไม่ไม่มีฐานลูกค้าโอ้ถ้าคุณมีเฉิดฉายขึ้นมาเดี๋ยวก็มีคนติดต่อเข้ามาเดี๋ยวก็มีเพื่อนที่เป็นลูกค้า
อืม
refer ออกมายังไงถ้า service mind ได้ดีแล้วก็มีความอดทนรับลูกค้าได้ต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
อืม
นะครับของอาชีพนี้
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับหลายๆคนนะที่ฟังบุ๊กมาตั้งแต่ต้นบอกว่า จบบัญชีการเงินนะครับ การลงทุนทั้งหลายเนี่ย แล้วปรากฏว่าคุณสมบัติที่หยิบมาแรกๆเลย ก็คือว่าจะประสบความสำเร็จเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย ต้องมีความอดทนดีลกับคนได้นะครับ แล้วพวกคุณวุฒิต่างๆ
จริงครับ
ใบอนุญาต certificate อะไรพวกเนี้ย บุ๊กมองยังไงครับ ว่ามัน มีประโยชน์ไหม หรือว่ามันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
เชื่อมั่นครับว่าว่าว่ามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
นะเพราะว่าเวลาที่คนมองเข้ามาครับหลายๆครั้งที่เราแนะนำตัวถ้าแบบอยู่ดีๆมา
อืม
วางแผนการเงินให้เขาเขาก็จะเริ่มดูแล้วว่าอ้าวแล้วคุณเป็นใครคุณมีความรู้เยอะกว่าฉันจริงหรือเปล่าอยู่ดีๆจะมาสอนฉัน
<chuckles>
<chuckles> แต่ถ้าเรามี Certify
ครับ
มีเรื่องว่าเอ้ยอันเนี้ยยืนยันแล้วการันตีแล้วสแตมป์แล้วว่ามีความรู้ชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับอัปเดตอยู่ตลอดแปลว่าเราก็สามารถให้ให้เอ่อ benefit กับลูกค้าได้มากจริงๆในมุมของเราด้วยในมุมของลูกค้าที่มองเข้ามาด้วยครับ
ครับ
เราก็จะมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นหนึ่งในคนที่มั่นใจได้ว่าเชื่อแล้วชีวิตจะไม่หลงทาง
อืม อืม <chuckles> อืม โอเคครับ อืม ก็น่าจะช่วยในการทำงานระดับหนึ่งเลยถูกต้องไหมครับ
จริงครับจริงครับสำคัญครับผม
เอ่อ ในหนึ่งวันหรือในช่วงเวลาที่ บุ๊กทำงานนะครับ ผมเดาใจว่าคนฟังอยู่ก็อาจจะคิดว่านักวางแผนการเงินมีหลายแบบในการทำงานนะครับ ของบุ๊กเองครับ ลองเล่าให้ให้ผู้ฟังผู้ดูเขานึกภาพออกได้ไหมครับว่าเราต้องทำงานยังไงบ้างเนี่ยที่ต้องไปให้คำปรึกษาลูกค้าหรือให้คำแนะนำกับลูกค้าเนี่ยครับ
ต้องแจ้งอย่างนี้ครับ ปกติแล้วจริงๆ อุโมงค์ชีวิตของคนเราอะครับ มันค่อนข้างมืดมิด
อืม
นักวางแผนการเงินนะครับ
<chuckles> โอเค
ไม่ใช่คนที่ชี้เส้นทาง บอกว่า เอ้ย คุณไปทางนั้นสิ
โอเค
อันนั้นคือผู้แนะนำนะครับ แบบแนะนำว่าให้ไปทางนั้นให้ไปทางนี้ อ่าแต่พอเราเป็นที่ปรึกษาเราอยากให้ลูกค้าไปถึงเป้าหมายครับ
<chuckles>
เราต้องถือตะเกียงแล้วก็จับมือลูกค้าพาไปส่ง
อืม อ๋อไม่ได้ชี้เฉยๆพาไปเลย
<laughs> ลงทุนแบบนั้นซื้อประกันแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เราก็จะแบบเอ้ยอ่ะพาไปดูกันตลอดทางว่าเป็นยังไงบ้างที่ทำไว้พาไปส่งเนาะเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญครับเรื่องการ
<chuckles> อืม
consult แปลว่าเราอาจจะต้องมีความคลังความรู้เยอะพอสมควร
อ่าโอเค
ต้องรู้มากกว่าลูกค้า
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็เลยทำให้มั่นใจเนาะว่าเอ้ยเวลาคิดค่าวางแผนปีละสองสามหมื่นอ่ะสุดท้ายยังไงลูกค้าได้ประโยชน์มากกว่าแน่นอน
อืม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 ครับ
กว่าเงินกว่าเงินที่เสียไปครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นเวลาที่เป็นสินทรัพย์สภาพคล่องอ่ะง่ายๆก็
ครับ
e-saving ครับพี่จ๊อบเป็นเรื่องเก่ามากนะ
<chuckles>
ทุกคนได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า สองเปอร์เซ็นต์ เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
โอเค
ผมเชื่ออย่างนั้นแต่ไม่น่าเชื่อครับพี่เวลาออกไปเจอลูกค้าจริงๆส่วนมากไม่รู้
อ๋อเหรอ
หรือ รู้แต่ไม่มีเวลาทำอ๋อเคยได้ยิน
อือฮึอือฮึ
ธนาคารบอกตลอดว่าให้ทำไม่เคยทำสักทีเพราะไม่ได้ศึกษาครับ
<chuckles> โอเค อ่า
ไม่เห็นประโยชน์ว่าเอ้ยมันได้เยอะกว่าแค่ไหนเนาะจนกระทั่งเราเข้าไปเล่าว่าเอ้ยเนี่ยเปิดบัญชีสิบห้านาทีนะเปิดผ่านแอป
อือฮึ ครับ
สุดท้ายเงินฝากออมทรัพย์สองล้านของพี่ที่กองอยู่ครับ ศูนย์จุดสองห้า จะได้ดอกเบี้ยเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือปีละ สามหมื่น
โอ้โห
เหมือนได้วางแผนฟรีแล้วครับนี่ยังไม่ลงไปถึงการจัดพอร์ตลงทุนหลักทรัพย์ไล่ปิดประกันผลตอบแทนต่ำๆ
อื ม
<laughs> ที่แบบโดนขายมานะเอาไปทำผลตอบแทนให้ได้สูงกว่า
อืมอืม อือฮึ
นะครับหรือแบบอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นมุมหนึ่งจะเป็นมุมหนึ่งครับที่ยกตัวอย่างการทำงานลักษณะงาน
ครับ ครับ แล้วเราต้องไปแนะนำผลิตภัณฑ์เยอะไหมครับหรือเราให้คำปรึกษาเฉยๆหรือยังไงครับบางบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกครับ
โอเคอ่าในมุมของผลิตภัณฑ์ครับมันจะมาหลังจากการให้คำปรึกษาแล้วมันคือการให้ solution
โอเค
อ่าเพราะว่าพอเราพอเราไปแก้ pain point ลูกค้าได้
อือฮึ
นะครับว่าแบบเอ้ยเนี่ยต้องถึงเป้าหมายยังไงต้องพาเดินยังไงแน่นอนต้องมีเรื่องการลงทุนนะครับต้องมีเรื่องการประกันลดหย่อนภาษีต่างๆครับแปลว่า
ครับ
solution มันจะตามมา
อือฮึอือฮึ
ก็เอ้ยเอ้าถ้าลงทุนน่ะคุณลงทุนกับใครก็ได้นะ
ครับ
หรือคุณซื้อประกันกับใครก็ได้นะแต่ถ้าซื้อกับผมอ่ะผมดูแล
ครับ อ่า
แบบที่ดูแล consult แล้วผมเห็นพอร์ตอยู่ตลอดผมอัปเดตได้ทันไม่ต้องแคปหน้าจอมาส่งให้ผม
ครับ <chuckles>
นะครับผมดูแลประกันอาจจะเคลมเข้าโรงพยาบาลอาจจะผมติดต่อให้ขอส่วนลดให้ต่างๆก็จะมีความ
อ่าครับ
professional ในแต่ละมุมของ Product ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะต่อยอดในเรื่องของ
ครับ
Product ได้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
หลายๆท่านที่ฟังอยู่น่าจะมีขาย Product อยู่แต่ไม่รู้จะไปขายยังไง
ครับ ครับ
การเข้าไปด้วยการวางแผนก่อน
อืม
อืมเก็บตังค์และจ่ายตังค์ลูกค้าเชื่อใจละมีเครดิตละพูดอะไรฟังหมดถ้าให้คำปรึกษาได้ครับสุดท้าย Product ตามมาอยู่แล้วแต่ต้องตามมาเฉพาะ
ครับ
solution ที่ตอบโจทย์ pain point ลูกค้าจริง
โอเค นึกภาพออกครับ ก็แสดงว่านักวางแผนการเงินเนี่ยให้คำปรึกษาแล้วเนี่ย เครื่องมือที่จะไปทำให้ลูกค้าได้บรรลุผลที่บุ๊กเรียกว่า solution เนี่ย ก็จะมี Product หรือผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็แนะนำไปด้วย ถูกไหมครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ปฏิบัติ
ๆถูกต้องใช่ครับ
เอ่อ หรือว่านำไปลงมือทำ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเราเชื่ออย่างนี้ครับเราเชื่อว่าเราน่าจะดูแลได้ดีกว่าหลายๆท่านที่เขาไปซื้อเองข้างนอก call center ธนาคารเราก็เลยแบบว่างั้นผมดูแลให้
อ่า โอเค อืม โอเค เคลียร์ครับ พอเห็นภาพการทำงานแล้วเนี่ย หลายคนก็อาจจะถามเหมือนกันว่า อาจารย์บุ๊ก แล้วความท้าทายของอาชีพเนี่ย หรือว่าอุปสรรคหรือข้อจำกัดของมันแล้วกันเนาะ เขาจะเข้ามา เขาจะได้เตรียมใจไว้ก่อน ให้อาจารย์บุ๊กเล่าให้ฟัง หรืออาจจะมีเคสเล่าให้ฟังด้วยกันได้นะครับ อะไรที่มันดูยาก แล้วก็ท้าทายสำหรับคนในอาชีพนี้
โอเคครับผมผมพลิกไปมองอีกมุมหนึ่งก็คือด้วยอาชีพเนื้อหาอาชีพอะครับเป็นอาชีพค่อนข้างอิสระ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นข้อดีครับข้อดีของงานอิสระทุกๆงานเลยไม่ใช่แค่อาชีพนี้ครับก็คือการจัดตารางได้เองอ่าอย่างเช่นบางท่านทำอาชีพนี้อยากจะแบบไปรับลูกตอนบ่ายสามเพื่อนไม่คอมเมนต์
โอเค
<laughs> หรือ หรือเพื่อนร่วมงานว่าเอ้ยไปอีกแล้วเหรอ <laughs> ไปทุกวัน <laughs> อ่าเอาเปรียบเพื่อนหรือเปล่าเวลาทำงานอะไรอย่างนั้นอ่าก็จะไม่มีไม่มีเรื่องนั้นนะครับเพราะเราก็จัดว่าบ่ายสามไปรับลูกอะไรอย่างนี้ได้
โอเคโอเค
อ่าเรื่องงานครับเป็นข้อได้เปรียบเนาะแล้วก็ได้ช่วยคนอันนี้ผมชอบ
อืม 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 อืม
เฮ้ยเขาได้ประโยชน์จริงๆซึ่งเราเชื่อว่าได้ประโยชน์ถ้าได้คุยกับเรา
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
<laughs> ยิ่งได้ช่วยช่วยช่วยเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตังค์เยอะนะครับถ้าจัดเวลาเท่ากับเวลาทำงานจริงๆ
อ่ะ ไป <chuckles>
<laughs> เพราะงานฟรีแลนซ์จะจำเป็นจะกลายเป็นข้อเสียเหมือนดาบสองคม
อ่า
อ่ามันคือข้อจำกัดไปด้วยว่าแบบอ้าวไม่ต้องทำก็ได้มีตังค์ใช้อยู่ตอนนี้เดี๋ยวรอให้ตังค์หมดก่อนค่อยไปทำนอนอยู่บ้านเฉยๆเล่นดูซีรีส์เล่นเกมไป
โอเค โอเค อืมอืม <chuckles>
มันมันก็เลยเป็นข้อเสียเหมือนกันผมว่า
ครับ
มันคือการกระตุ้นตัวเองให้ต้องไปทำงานเพราะไม่มีหัวหน้า ไม่มีใครสั่งว่าต้องทำงาน
อืม อืม
นะครับก็ก็จะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียมองมองในมุมแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าอุปสรรคในแง่ของลูกค้า
โอเค อืม
หรือหรือเรื่องอื่นๆครับผมคิดว่าการที่เรา handle ความรู้ได้มากพอการตอบคำถามลูกค้าได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
อันอันเนี้ยหลายๆท่านที่ที่เข้าสายอาชีพนี้ถ้าเป็นที่ปรึกษาครับ คลังความรู้มันก็เลยสำคัญ
อืม
ต้องหาวิธีนะครับอ่าอย่างเช่นของผมก็จะมีไปไปอบรมกับทางสรรพากรยกตัวอย่างนะครับแบบเฮ้ยเขาก็คิดราคาค่อนข้างสูงแต่เราอบรมครั้งหนึ่งอัปเดตภาษีแล้วเอามาเผยแพร่ให้ลูกค้าเป็นร้อยๆเคส
ครับ ครับ ว้าว
มันก็คุ้มนะครับมันก็คุ้มที่จะเอามาอัปเดตครับผมไปอัปเดตสรรพากรมา
อืม อืม
ลูกค้าก็เชื่อมั่นปีต่อก็ต่อกับเรา
อืมโอเคครับ
นะครับ ก็เป็นมุมหนึ่งครับผม
พอดีนึกขึ้นได้อาจจะหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันว่าบุ๊กตอนแรกทำงานประจำนะครับ แล้วปัจจุบันเนี้ยก็พูดถึงความเป็นอิสระ เราก็ค่อนข้างทำงานอิสระนะครับ เอ่อ บุ๊กได้เปลี่ยนหรือว่าออกจากงานประจำเลยไหมครับ ปัจจุบันนี้
อืมโอเค โอเคครับเอ่อฝั่งที่เป็นเรื่องวางแผนนะครับเนื่องจากว่าเป็นงานอิสระมันเลยจัดเวลาได้ครับการทำงานประจำร่วมไปกับงานวางแผนสามารถทำได้ใช้คำนั้นเพราะว่าสมัยตอนที่ผมเอ่อทำเริ่มต้นนะครับเราก็ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเฮ้ยเชื่อมั่นมากทิ้งงานประจำก่อนแล้วก็
อือฮึ ทำได้เนาะโอเค โอเคอืม โอเค
มาทำอิสระอ้าวไม่มีลูกค้าแห้งไม่ได้ <laughs> เรา
<chuckles>
เราก็ต้องจัดเวลาเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันว่างวันวันธรรมดากลางคืนอ่ะคุยกับลูกค้านะครับว่าว่ากันไปซึ่งมันมันทำควบคู่กันไปได้อยู่ที่การจัดตารางของคุณ
อืม ว้าว ครับ
อ่าแต่ถ้าจะทำให้ได้ดี
ครับ
จำเป็นที่จะต้องโฟกัส
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมันมันต้องเอ่อดูแลลูกค้าเยอะ
อือฮึ ๆ
มีคำถามเข้ามาต้องรีบตอบนะครับจะมัวทำงานประจำทิ้งลูกค้าก็ก็ดูไม่
ครับ
professional เท่าไหร่
ครับ
ครับทำควบคู่กันไปได้เพื่อให้เห็นวิธีการทำงานแล้วสุดท้ายค่อย adapt ตัวเองถ้าทำงานเป็นแล้ว
อ๋อ โอเคก็คือ
แนะนำแบบนั้น
บุ๊กแนะนำว่าทำคู่กันไปก่อนได้ ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่แปลกอะไรที่สุดท้ายจะมาทำประจำแล้ว เอ่อ ออกจากงานประจำแล้วมาทำงานลักษณะนี้ เพราะว่าเราต้องการโฟกัส ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ควรเป็นแบบนั้น
โอเค ครับ ครับ คราวนี้พี่แบ่งเป็นคนสองกลุ่มนะครับ ที่เขากำลังฟังอยู่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะบอกว่าคนที่ลังเลลังเลอยู่ว่า เออ เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่ปรึกษาทางการเงิน นักวางแผนการเงินนะฮะ จะเข้ามาดีไหมในอาชีพนี้อะไรเงี้ยครับ อาจจะขอคำแนะนำของอาจารย์บุ๊กนะว่า เอ่อ เขาควรจะคิดยังไงหรือประเมินยังไงนะครับ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ เอากลุ่มที่หนึ่งก่อน
ต้องเล่าภาพอย่างนี้ครับว่าจริงๆงานสบายรายได้ดีไม่มีในโลก
โอเค
<laughs> ข้อมูลแต่ละชิ้นมีต้นทุน
โอเค
<laughs> ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโอเครายได้ดีแต่ว่าแล้วก็บางทีอาจจะเหนื่อยอยากใช้ชีวิต
อืมอืม
สบายๆไปวันๆอยากมีถ้าถ้าคุณมีหัวหน้างานที่ดีอยู่แล้ว
อืม
มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักครับ
ครับครับ โอเค โอเค
ถ้าคุณมีอนาคตมีรายได้เติบโตไปได้ สามสี่ แสนเงินเดือนนะฮะไม่ต้องมองอาชีพนี้ <laughs> แต่
โอเค โอเค <laughs> ครับ
แต่ในความเป็นจริงผมเชื่อว่าไม่ใช่นะครับไม่ว่ามุมใดก็มุมหนึ่งหรือหลายๆมุมรวมกันกดดันนะครับก็ผมก็ประชดสังคมเล็กๆเนาะ
<chuckles>
งั้นแปลว่า งั้นแปลว่างานอิสระแบบนี้ครับรายได้เพิ่มตามความขยัน
อืม
ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเป็นคนขยันทำงานแล้วหัวหน้าไม่เห็นคนนู้นคนนี้ไม่เห็นการทำอันเนี้ย ลูกค้าเห็นนะครับแล้วเราได้ประโยชน์แน่นอนทำแล้วสนุกครับได้คุยกับคนใครที่ชอบคุยกับคนหรืออย่างของผมจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้ชอบคุยกับคน
อืม อืม อืม
แต่ว่าพอพอคุยไปเรื่อยๆนะครับความมันก็มันก็เริ่มจับจับทางได้สนุกขึ้น
อืม
และที่สำคัญเป้าผู้ผู้ฟังได้ประโยชน์
โอเค
นะครับมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพราะฉะนั้น
โอเค
เชื่อว่าเรากำลังพาท่านมาถูกทาง
ครับอืม
นะครับเริ่มต้นจากเก็บเกี่ยวบทเรียนของทาง CMSK
อืมขอบคุณครับ <chuckles>
มีไลเซนส์ที่เหมาะสมก่อนนะครับก็ก็จะสามารถออกมาทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพนะครับเชื่อแบบนั้น
อืม ครับ ทีนี้กลุ่มที่สองนะครับ บุ๊กก็คือว่า เราน่าจะรู้ดีว่าก็อาจจะมีคนที่อยู่ในสายอาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน เช่น ตัวแทนประกัน ทางประกันชีวิตประกันวินาศภัย ผู้แนะนำการลงทุน คนกลุ่มนี้ครับ เขาทำงานของเขาได้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะอยาก เรียกว่าขยายบางอย่างนะครับ ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่ครบด้านมากขึ้น หรือว่าเติบโตไปเป็นนักวางแผนการเงิน ให้บริการลูกค้าที่อาจจะไม่เคยเป็นลูกค้าเขามาก่อนแบบนี้ครับ บุ๊กมีคำแนะนำให้เขาไหมครับว่าตรงนี้การขยับขึ้นไปหรือการเติบโตตรงนี้ มีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้าง
ผมมองเป็นโอกาสมากกว่าครับ
อืมครับ
โอกาส เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งคือมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว
อ่า โอเค เห็นด้วย
อ่ามีลูกค้าอยู่แล้วครับ
ครับ
การที่ลูกค้าเราจะเป็นลูกค้าคนอื่น ถ้าเราเสนอแค่ solution ขายแค่ประกัน ขายแค่ลงทุนอ่ะมันมีโอกาสได้ง่าย
อืม อือฮึ
นะครับ เพราะว่านักลงทุนหลายๆรายที่ไม่ได้กระจายไว้กับโบรกเกอร์คนเดียว อาจจะไม่ได้กระจุกไว้กับโบรกเกอร์คนเดียว
อา
แต่กระจายไปหลายๆแบงก์หลายๆที่นะครับ
ครับ
หรือ
ครับ
ประกันก็เหมือนกัน ไม่ได้ซื้อเจ้าเดียว ซื้อหลายๆเจ้าหลายๆที่
ครับ
นั่นเพราะว่าเราเสนอไปที่ผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าเราถ้าเราเสนอเป็นแผน
อือฮึ
เป็นภาพรวมของการวางแผนชีวิตเขาต้องไปถึงจุดเป้าหมายให้ได้ ด้วยสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้น แล้วสิ่งทั้งหมด เรามีขาย
อืม
ก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องไปกระจายเป็นลูกค้าของคนอื่นว่างั้น
ครับ
ครับลูกหนึ่งคือลูกค้าเดิมของคุณจะ เป็นลูกค้าคุณไปตลอดและเพิ่มเพิ่ม Product เพิ่ม สิ่งที่ซื้อกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆครับส่วนมุมลูกค้าใหม่
อืม อืม เห็นภาพ ครับ
ครับเหมือนกันครับ
อืม
ก็ก็ให้ประโยชน์กับเขาแล้วก็ให้แผนแบบนี้กับเขาเป็นตัวเปิดเครดิตที่ดี โอ้ฟังดูน่าเชื่อถือมีความรู้มีแนวที่เขาเห็นด้วย
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้น Product ก็เป็น Product ที่เราคัดเลือกมาแล้วเหมือนกัน การให้
อืม ๆ
Product นี้ทำให้ไปถึงเป้าหมายได้
ครับ
ไม่มี Product ไหนดีที่สุดครับ
ครับ
มีแต่ Product ที่ดีพอดีพอคือดีพอกับแผนการเงินนั้นไหม
อืม อือฮึอือฮึ
ผลตอบแทนไม่ได้ดีสุดหรอกแต่ว่ามันดีพอนะจะไปถึงเป้าหมาย
ครับ
โอเคไหมถ้าโอเค
อืม
ก็จะได้ลูกค้าจากกลุ่มทั้งกลุ่มใหม่และกลุ่มเดิมด้วยเช่นกันนะครับมองว่าเป็นประโยชน์มากๆ
อืม ครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสของคนที่อยู่ในสายงานนี้อยู่แล้วนะครับ ที่ อยากจะเรียกว่าคิดในมุมเพิ่มเติม แล้วก็เหมือนที่บุ๊กว่าก็ มีเหมือนมีเครื่องมือให้เพิ่มอีกเยอะเลยในการจะไปช่วยให้ลูกค้าประสบความสำเร็จทางการเงินนะครับ คนที่ฟังอยู่บอกว่า
ใช่ครับ
อยากจะชอบแนวคิดอาจารย์บุ๊กนะครับ แล้วก็เห็นพื้นฐานมาทั้งฝั่งการเงินทั้งหน้าบ้านมีระบบการทำงานเนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะติดตามผลงาน นะครับ มีข้อมูลให้แฟนๆ <laughs> ได้เข้าใจดีว่าอาจารย์บุ๊กมี
โอเค
เอ่ออาจจะมีช่องทางให้ให้ติดต่ออยู่นะครับเอ่อลองแนะนำให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะ
อ่า ได้ ได้ครับได้ครับเอ่อผมเชียร์แบบนี้ครับลองเข้าไปดูใน
ครับ
YouTube ครับ YouTube ผมชื่อว่า How to Fin เนาะ H O W
How to Fin ครับ
เลขสองนะครับแล้วก็ F I N ครับใน YouTube จะมีคลิปอยู่เป็นหลายร้อยคลิป
โอเค ว้าว
ครับที่ให้ความรู้เรื่องการวางแผนการเงินซึ่งเอ่อมีคนดูอยู่ลักสักหลักสักประมาณ สองสามแสน นะครับก็ก็ไม่น้อยนะฮะก็ลองเข้าไปดูศึกษาเนื้อหาในนั้นได้
ว้าวครับ ครับอืม
ถ้าสนใจเรื่องการวางแผนแต่ถ้าอยากได้ที่ปรึกษาจริงๆนะครับสามารถ
ครับ ครับ
add เอ่อเป็นอะไรดี <laughs> เป็น add Facebook แล้วกันครับ add Facebook มาคุยกันนะครับก็
ครับ
Facebook ก็ชื่อนามสกุลผมเลยนะครับอ่าเธียรทยะฌอสกุลเป็นภาษาอังกฤษครับพี่จ๊อบ
อือฮึ ครับเดี๋ยวอาจจะใส่เป็นข้อมูลใน description ของคลิปนี้ได้นะครับเผื่อว่า ท่านใดที่อาจจะยัง โน้ตไม่ทันนะครับแล้วก็สามารถจะ เรียกว่าติดตามผลงานของอาจารย์บุ๊กหรือว่าจะไปพูดคุยเพิ่มเติมนะครับเท่าที่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยินดีนะครับ วันนี้ได้เห็นภาพหลายๆภาพนะครับผมมองว่า background ของอาจารย์บุ๊กอาจจะตรงสายเป๊ะเลยแต่ก็มีการขยับเนาะจากหลังบ้าน ที่อาจจะไม่เจอคนเยอะกลายมาเป็นหน้าบ้านที่ต้องมีความอดทนถูกไหมฮะ <laughs> กับกับคนแล้วก็แล้วก็อาจารย์บุ๊กก็ได้แนะนำโอกาสหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของการศึกษาผู้คนแล้วก็การเพิ่มเติมเครื่องมือต่างๆสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณอาจารย์บุ๊กมากๆนะครับวันนี้เชื่อว่าในโอกาสถัดไปจะมีโอกาสได้เชิญมาพูดคุยในแง่มุมอื่นๆในเชิงลึกกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อาจจะเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับขอบคุณ
ได้เลย
ที่ให้เกียรตินะครับแล้ววันหลังมาคุยกันอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์บุ๊กครับสวัสดี
ครับยินดีครับเป็นเกียรติมากๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ